ครับพามาดูปลาวาฬเล่นน้ำครับผม ดีดแล้วดีดแล้วคึกแล้วนะครับโดนน้ำ โอ้โอ้ นอนตีลังกาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วกระดึบกระดึบไปแล้ว
ยากไปเลยอยู่
อู้อู้ เอาตีลังกาก่อน รถพี่เลี้ยงมาแล้วครับผมพี่เลี้ยงมาแล้ว พี่เลี้ยงอยากเล่นด้วย สนุกเลยครับผมสนุกเลย อาบน้ำครั้งแรกนะครับผมดู แต่ออกมาข้างนอกนะครับผมอาบข้างนอก
เพ่นเพ่นแล้ว เห็นถอย
คนห่วงน้องก็ห่วงครับผม
Thank you very much. Thank you. ถอย
อืมอืมอืม อืม อาบน้ำแล้วมีแรง โอ้ยน้ำวะ
เฮ้ย
<laughs> นู่นนะครับผมอาบตั้งแต่นู่นนะครับผมเนี่ยขยับมาเรื่อยๆ เกือบจะถึงคอกแล้วทีนี้
ถอยถอยเห็น
ไปเข้าคอก มาเด้อมาเด้อมาเด้อทางนี้เด้อ อาบเสร็จแล้วครับผม เข้าบ้านเข้าบ้านทางนี้ ทางนี้ บอกว่าอาบเรียบร้อยแล้วนะครับ
พอพอ พอพอ
เข้าบ้านเข้าบ้านขอบคุณครับผม
Nice to meet you.
ดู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  อ๋อจะได้เข้าไหมบ้านนี่
หาเลยเพ่น
เฮ้ย นี่เขาเล่นข้างนอกดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวชุบแป้งสักแป๊บหนึ่งครับผมชุบแป้งทอดครับ น้ำว้าเหยียบน้องเด้อ ด้วย โอ้โอ้โอ้
เอ๊ะ
ง่วงแท้
ตาเลยเพ่น คือตาลูกนี่นะ
ไปขุดบ่อให้แล้ว
นะ
ตัวเล็กเหรอครับตัวเล็กชื่อปลาวาฬครับ ตัวแม่ชื่อแม่วันเพ็ญครับ
ครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะครับผมนะ อาจจะเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะ ขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม